โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอุ้ยโอ้ตัวใหญ่ครับ ดูตัวนี้ครับกุ้งขาวไซส์ต้องใหญ่ๆอย่างนี้นี่ หางเหลี่ยมหรือหางกลม แมงดาทะเลครับ อุ้ยนี่ไงไข่ ไข่ครับไข่ที่เขา เมาแมงดากันแล้วก็ เสียชีวิตเสียอะไรก็จะเป็นแมงดาพวกนี้ครับอุ้ยโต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 อุ้มเร็ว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 อุ้ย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 อยู่ป่ะอุ้ยอุ้ย สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะ FC ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ ด้านหน้านี่ทิศต้อยนะครับวันนี้พามาลอยอวนกัน กำลังจะลงนะครับ ซ้ายมือนี่พี่โรดนะ วันนี้ไม่มีงานใช่ไหมพี่ ไม่มีงานก็มาหากินเนาะ ไป วันนี้เนี่ย คลื่น ไม่แรงเท่ากับคลิปก่อนนะครับ แต่ว่าก็พอมีอยู่ อวนของเราเนี่ย เป็นอวนขนาดตา 3.5 เซนนะครับ ลึก 75 ตา ยาว 100 เมตรครับผม อวนแบบนี้เขาเรียกอวน ปากกระบอกนะครับอวนลอย เป็นอวนเตี่ยวมือฮะ จากร้านพี่แปะประมงนะบอกเขาอีกทีครับ เราอุดหนุนเข้ามา ใครชอบอวนลอยแบบนี้ก็ลองติดต่อไปฮะ search เอาก็ได้ Facebook ครับแปะประมงอ่ะเดี๋ยวก็จะเจอ เขารับสั่งทำอวนหลายๆอย่างครับ คลิปก่อนนี่ หมานกุ้งดีเหลือเกินนะที่ต้นนะ ดูคลิปนี้ครับแต่คลิปที่แล้วเนี่ย คลื่นใหญ่ลมจัดแล้วก็น้ำขุ่นแดงเลยเนาะ จะเก่งครับแบบนั้น แต่วันนี้น้ำค่อนข้างจะใส เดี๋ยวดูครับว่าจะได้เรื่องหรือเปล่า วันนี้มากันหลายคนนะครับทิศต้อยพี่โลดช่างณเดชแล้วก็ ฝั่งนี้เป็นแม็กนะครับวันนี้ขาดในพานมิตรคนเดียว ในพานมิตรไม่มาครับ น่าจะติดทำธุระอยู่ เรียบร้อยครับปล่อยเสร็จแล้ว ก็ วิธีการเดิมคือเราจะทิ้งไว้สัก20นาทีครับ เข้าฝั่งไปพักกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะออกมาสาว เลาะเป็นรอบๆครับรอบละ20นาที30นาที ให้อวนเนี่ยลอยไปตามคลื่นตามลมตามน้ำเนี่ยครับผม ก็เดี๋ยวมาเจอกันตอน เลาะสาวรอบแรกครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนก่อนเข้าฝั่งครับ ดิ้นสนั่นอีกแล้ว อะไรอ่ะ เจ๊กเล้งเหรอนี่ ตัวนี้นี่ติดอวนนี่โอ้โหดิ้นสนั่นครับ แหม่ อ่ะนี่ กัดเจ็บนะปากอ่ะฟันมัน ฟันให้ดูหน่อย นี่ แบบนี้ครับ <laughs> เต็กเล้งปลาชายฝั่งครับอันตรายนะตัวนี้พี่โรจน์ใช่ไหม
ใช่ครับ
ไอ้ที่ พุ่งปักคอคนออกข่าวบ่อยๆตัวนี้เองใช่ไหม
ปักคอทหารพี่
ที่ออกข่าวเนาะ อันตรายนะสำหรับคนเล่นน้ำชายฝั่งเนี่ยถ้าอยู่ในน้ำระดับคอระดับหูหัวเนี่ย อันตรายมากเวลาตกใจเนี่ย มันจะพุ่งเร็ว จี๊ดเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่โดน แทงเนี่ยเพราะว่า เขาจะตกใจครับตกใจแล้วเขาจะพุ่งหนีพุ่งแบบโอ้ย เร็วเป็นจรวดครับ รอยแรกครับจะโดนหรือไม่โดน มีหรือเปล่า โดนครับโดนโดนโดนโอ้ตัวสวยด้วยตัวนี้ จับไปแข็งนะมันดิ้นแรงนะตัวเนี้ย ปลาลิ้นหมาเนาะ แม่ ปลาลิ้นหมานี่ถือว่าเด็ดนะครับปลาชายฝั่งเนี่ย โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วอุ้ยอุ้มไว้ก่อน แม่ ตัวนี้โตกว่าตัวแรกอีกครับ จับไปแข็งจับไปแข็ง <laughs> โอ้ตัวใหญ่ครับ นี่ใส่เลยใส่เลย โอ้โห แหม่โดนสองตัวนี้ชื่นใจเลยครับ อ้าว ตัวที่สามเอ้ยวันนี้ทำไม โดนแต่ปลาลิ้นหมาเนาะเอาแต่ครับ ของดีแล้วล่ะ ตัวนี้ย่อมหน่อย แหม หลายๆคนที่อยู่ทะเลเนี่ยน่าจะชอบนะครับปลาลิ้นหมาเนี่ย ตัวนี้กุ้งครับ มาตัวแรกนะกุ้งนะ อ้าวกุ้งก็มีปลาก็มาครับวันนี้ โดนอีกแล้วครับ กุ้งขาวนะ เอ๊พอมีตัวเหมือนกันนะกุ้งนี่ อะไรอ่ะ อุ้ยจับมาดูหน่อย ปลดออกครับไข่หรือเปล่านี่ หางเหลี่ยมหรือหางกลม ให้ดูดิ แมงดาทะเลครับ
ดูไงตัวเมียตัว
อุ้ยนี่ไงไข่ ไข่ครับไข่ แมงดาตัวนี้เขาเรียกแมงดาถ้วยนะครับแมงดาหางกลมอ่ะ ถามว่ากินได้ไหมถ้ามันมีไข่ก็กินได้ครับแต่ว่า ต้องมีวิธีการทำดึง ไอ้ตรงพวงขี้พวงไส้มันออกแต่ ถามว่าที่เขา เมาแมงดากันแล้วก็ เสียชีวิตเสียอะไรก็จะเป็นแมงดาพวกนี้ครับ ถ้าทำไม่เป็นหรือทำพลาดเนี่ยก็เหมือน ญี่ปุ่นแล่ปลา ปลาปักเป้าอะครับ บ้านเขาก็มีคน โดนพิษปลาปักเป้ากันเรื่อยแต่เขาทำเป็นเขากินกันนะแต่ว่า แบบนี้นี่บ้านเราจะไม่นิยมครับเขาจะนิยม แมงดาเลยนะเขาเรียกแมงดาจานนะทิศเนาะ หางมันจะเหลี่ยมครับตัวนั้นจะทำง่ายฝ่าแล้วก็ตัวใหญ่กว่านี้เนาะ ตัวนี้เราถ่ายให้ดูเฉยๆครับเป็นแมงดาถ้วยแล้วปล่อยมันไป มีไข่อยู่นะนี่แต่ว่า ไม่อยากไปแนะนำให้กินครับ พิษมันแรงมากนะแมงดาเนี่ย ไปละ ตรงนี้ทิศต้อยได้อะไร กุ้งขาวเหรอโอ้ตัวนี้โตครับ แม่หลุดจากแมงดามาก็เป็นกุ้งนะ <laughs> มันมีไข่นะหรือเราจะลองไหมอ่ะ <laughs> เสี่ยงไปเนาะ แต่ทำเป็นกินได้ครับมีคนทำเป็นเขากินกันอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ก็ไม่นิยมให้กินครับถ้าไม่เป็นนี่พลาดมานี่ ลำบาก ตรงนี้เป็นปลานะ2 ตัว เป็นลูกปลาอะไรลูกปลากุเลาป่ะ คือถ้าติดอวนมันก็จะตายแล้วเนาะปลาพวกนี้ใจเสาะครับ ถ้าเราเจอเป็นเนี่ยเราก็จะปลดปล่อยเข้าไปแต่ว่าถ้าตายก็เอากลับไปทำประโยชน์ครับ ตัวนี้ปลากระปีเหรออ๋อ3 ตัวครับปลา
ได้อะไรพี่รถ
กุ้งครับ กุ้งอบครับ
นี่
กุ้ง
อู้พี่รถกุ้ง โอ้
อยู่เนี่ย ขาวอันนี้ กดยากกดยาก มันติดทางไหนไม่รู้เนี่ย นี่ตัวใหญ่อะ
โอ้ตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไหนดูไหมดูชัดดิ
จับแบบปลาหน่อย
จะไปปลา
นะครับ
พี่โรดหมดหัวยัง
หมดแล้วครับ
ดูไหม ใครเยอะไหม
นี่ครับ กุ้ง ตัวสวยๆอยู่
เยอะจ้ะ มากัน 3-4 คนก็ สลับกู้สลับกะกันเป็นชุดๆนะครับ มาเริ่มรอยนี้ก็ รอยก่อนหน้านี้นี่ที่ แม็กมากับพี่โรดเขาก็ได้กุ้งไป 20-30 ตัวนะกุ้งติดดีอยู่ครับ แล้วตอนนี้เนี่ย เริ่มหัวน้ำขึ้นนะที่เนาะ มีคลื่นแล้วก็น้ำเริ่มขุ่นแล้วครับ น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆแหละ แม่เริ่มติดดีครับกุ้ง กุ้งเนี่ยมันจะออกเป็นลูกแบบแนวอกคักนะที่ตานะ ตัวมันจะขุ่นมัวๆอย่างเงี้ยครับ ถ้ากุ้งขาวเนี่ยมันจะใสเลยนะ แม่2ตัว3ตัวติดๆนะตรงนี้นะ หัวน้ำขึ้นเด็ดครับ กุ้งชายฝั่งแบบนี้ไซส์มันก็จะไม่ใหญ่มากครับ เท่านิ้วนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วล่ะ จะไม่เหมือนกุ้งนอกทะเลหนุนมาอีกแล้วครับ กุ้งนอกทะเลตัวจะใหญ่หน่อยครับ พวกกุ้งแชบงแชบวยนี่นะ ชายฝั่งหากินได้ก็โอเคแล้วนะทิศนะ มาแล้วครับอะไรปีแก้ววะอุ้ย มาเป็นฝูงอีกแล้วนี่ ตัวมั้งเนี่ยเนาะโอ้โห ยังไม่ปลดใช่ไหม โอ้ยตัวสวยๆเดี๋ยวดูนี่ครับ ปลาปีแก้วนะ แกงส้มอร่อยมากปลาแบบนี้นี่ คราวที่แล้วก็ได้ไปสักครึ่งโลได้มั้งเนาะที่เนาะ เวลามาก็จะมาเป็นฝูงครับ เผลอๆบางทีติดนี่ โอ้โหต้องเก็บอวนกลับบ้านกันเลยอะ อะไร อะไร อยู่เปล่า อู้ยโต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 อุ้มเร็ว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 อุ้ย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 อยู่เปล่าอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย มันไม่ยอมติดเนาะ โอ้โหตัวใหญ่ด้วย ติดต่อยได้ของดีแล้วใช่ไหมให้ดูตัวใหญ่ไหม เดี๋ยวคืนจะตบกล้องนะ นี่เอา รอยนี้เนี่ยเราจะปลดกันรอยสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเราจะปลดแค่กุ้งกับปลาตัวใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวพวกปลาปีกแก้วปลาเงี้ยงเนี่ยเดี๋ยวเราเก็บอวนแล้วกลับไปปลดที่บ้าน กุ้งยังติดดีเกินครับ ดูตัวนี้ครับกุ้งขาวไซส์ต้องใหญ่ๆอย่างนี้นี่ ไม่ ไซส์เอาเรื่องครับ มา ถุงอวนอยู่คนถ่ายซะอีกนั่นเนี่ยอ่ะรถใส่ อ่ะ สุดหัวอวนได้เลยปรากฏอะ ปรากฏปลาปีแก้วก็ติดเยอะอยู่เนาะ เดี๋ยวเราเก็บอวนกันแล้วครับ เดี๋ยวช่วยกันเก็บอวนแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวตัดช็อตไปสรุปปลากันอยู่ที่บ้านนะครับ พวกลูกปลาติดเยอะครับ ปลดกันไม่หวัดไม่ไหวเนี่ยปลดกันจนต้องนั่งเนาะ <laughs> แมวก็มาช่วยนะ ปลดกันหมดแล้วครับผม มาดู ผลประกอบการคลิปนี้ กุ้งเนี่ยไม่อดเนาะที่ตานะ กุ้งเผลอๆนี่ เป็นโลต้องมีครับ กุ้งขาวตัวที่สวยกับกุ้งอกคักนะ เดี๋ยวขอจัดสักแป๊บหนึ่ง เล็งเหลี่ยมนี่ดิเนี่ย ไปชุดแรกเนี่ยติดปลาลิ้นหมาดีกันนะที่เต้ยนะ ปลาลิ้นหมาใหญ่ๆครับเนี่ย นี่ดูตัวนี้ แล้วก็ได้ปลาปีแก้วมาหน่อยครับที่เหลือก็เป็นปลาเล็กๆเดี๋ยว ตัวไหนไม่ได้เอาไปทำกินก็ไว้ต้มให้แมวนะแต่ว่ากุ้งเนี่ยครับ ชุดนี้เนี่ยเด็ด ออกมาลอยอวนก็ได้กุ้งแบบนี้ก็ถือว่าชื่นใจนะครับผม โอเคคลิปนี้ได้เท่านี้ครับเดี๋ยวจะเอาไปทำเมนูอะไรเนี่ยตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มาทำครัวกับสาวหนองคายนะ
ค่ะ
วันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
ไข่คนกุ้งทะเลค่ะ
จัดกันหน้าสตูดิโอเลยใช่ไหม
ใช่
เริ่มจากจุดเตานะเปียว
ค่ะ
ตั้งกระทะใส่น้ำมันเอากระเทียมลงไปผัดเนาะ
ค่ะ
ผัดกระเทียมให้หอมก่อนครับ กระเทียมสุกเหลืองหอมแล้วเนี่ย
ค่ะ
ใส่กุ้งใช่ไหม
ค่ะ
ผัดจนกุ้งเนี่ยเกือบสุกนะเปรี้ยว
ค่ะ
จากนั้นใส่
ไข่
ไข่เนี่ยเราก็ตีก่อนเนาะ
ค่ะ
ตีเหมือนไข่เจียวอะครับ นี่ พอได้แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะปรุงรสเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใส่มาครับ
ใส่ผงปรุงรส
ผงปรุงรส ตามด้วย
ซีอิ๊วขาว
มีเครื่องปรุงแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ผัดครับทีนี้ ผัดไฟอ่อนๆนะเปรี้ยว
ใช่
นี่ น่ากินไปแล้วครับ แค่พอร่วนๆเละๆใช่ไหมเปรี้ยว
ใช่ค่ะ
แบบนี้เสร็จแล้วนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วปิดแก๊สครับนี่ เมนูนี้ต้องไว โรยต้นหอมนะเปรี้ยว
ค่ะ
จากนั้นใส่
ผักชี
แค่นี้ก็เสร็จใช่ไหม
ค่ะ
ไข่คนกุ้งทะเลครับผม ไข่คนเสร็จแล้วก็มาต่อที่น้ำปลาพริกนะเปรี้ยว
ค่ะ
มีพริกกระเทียมหอมแดงครับจากนั้นใส่น้ำปลาเนาะ
ค่ะ
เราจะเอามากินคู่กับไข่คนครับ ตามด้วยชูรสนะเปรี้ยว
ค่ะ
แล้วก็บีบมะนาว
มะนาว
แม่หอมมะนาวก็น่ากินนะ <laughs> ใส่พริกเยอะๆครับ น้ำลายแตกแล้วนี่ ดูนี่ สูตรพริกน้ำปลาของเปียวนะ หรือว่าจะเรียกน้ำปลาพริกหรือพริกน้ำปลาก็ไม่รู้
<laughs>
<laughs> เรียกได้หมดนะเปียว
ค่ะ
แบบนี้เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้วค่ะ
นี่ จากนั้นก็มาถึงวิธีการกินนะเปียว
ค่ะ
<laughs> ของชอบอยู่แล้วเนาะแบบนี้นะ ไข่คนครับ ราดไปเยอะๆใช่ไหม
ค่ะ
ถึงขั้นตอนนี้ก็
พริกน้ำปลา
ยื่นจานมาหน่อยครับ นี่
อืม
น้ำปลาราดนะ โอ้ เด็ดตรงนี้แหละ ตรงไหนทีนี้
นี่เลย
กุ้งด้วยกุ้งด้วย
นี่ นี
นี่ค่รับ ของชอบอยู่แล้ว ลองดู ผัดร้อนๆกินกับข้าวสวย
อือหือ
สุดๆเลยนะ
อร่อย
โอ้ย น้ำลายไหลเนี่ย กุ้งทะเลเราหามาเองอะเนาะ ลอยอวนก็ได้กินครับบ้านเรานี่
อืม
เยี่ยมไหม
โดนพริกเผ็ดด้วย
<laughs> แม่กินข้าวกันดีฝ่านะเปียวนะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้เปียวปิดคลิปนะครับ
ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ชอบคลิปแบบนี้ช่วยกันกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย